รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชม สัปดาห์นี้เนี่ยครับบอมนะครับเตรียมนะครับคาเฟ่บรรยากาศดีๆ ร้านอาหารรวมไปถึงที่พักรอคุณผู้ชมอยู่ จะเป็นที่ไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาแล้วนะครับทวนพฤหัสแบบนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวทั่วไทยกันเลย ซึ่งสัปดาห์นี้ผมยังอยู่ที่พัทยานะครับ มี ที่พักสวยๆนะครับ มีร้านอาหารและมีคาเฟ่สวยๆรอคุณผู้ชมอยู่ แต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและที่แรกนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปนะครับเป็นคาเฟ่ที่ชื่อว่า The Cave Beach Club นะครับเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานตอนนี้ผมอยู่กับพี่บัวนะครับเจ้าของร้านของที่นี่นะครับสวัสดีครับพี่บัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่บัว
ค่ะ
เล่าหน่อยละกันว่า
ได้
สไตล์การตกแต่งของ
<coughs>
The Cave Beach Club นี้เป็นสไตล์ไหนครับพี่
คือ Cave Beach Club เนี่ย ถ้าพูดคำเดียวเลยก็คือเป็นสไตล์ชนเผ่า
อืม
เป็นเกาะที่เข้ามาเข้ามาในนี้แล้วก็มีชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งแล้วก็อยู่ในถ้ำก็เลยก็ตั้งเลยตั้งชื่อว่าเป็น
อ่า
Cave
อ่างั้นเดี๋ยวให้พี่บัวแนะนำอาหารจานเด็ดของที่นี่หน่อยละกัน
ค่ะ โอเค
เริ่มจากอาหารคาวก่อนละกันครับพี่บัวครับครับ
ได้ค่ะมาพัทยาขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นหมวดยำ ตัวแรกเลยจะเป็นยำเหลาแซ่บผลไม้
ครับ
นะคะ ก็ จะอุดมไปด้วยไข่ปลาแซลมอน
อ่าหอยแครงครับ
หอยแครงดอง ก็อีกอีกจานก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นปูไข่ดองนะคะก็จะมีไข่ดองทานกับมันจะเข้ากับน้ำปลาร้าแซ่บๆมากเลย
อือฮึ ได้เลยโอ้โหน่ารับประทานมากยำไปแล้วอะไรต่อดีครับพี่บัว
ค่ะ อ่า ก็เป็นตัวนี้ละกันค่ะ เป็นหมูกรอบผัดกะปิอันนี้ก็เป็นจานอาหารไทยแท้ๆแบบหมูกรอบผัดกะปิเลยนะคะ
ครับ
ก็จะเลิศมากคลุกกับข้าวรสจัดดีค่ะ
ครับ
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่แล้วกันนะคะ ใช้ปูนิ่มนี่คือพิสูจน์แล้วว่าทุกท่านชอบ
อ่า ทุกท่านชอบ
คือปูนิ่มเนี่ยค่ะเนื้อมันทานได้ทั้งตัวอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วพอเราเอาไปทอดกรอบ แล้วเราเอามาคลุกกับตัวน้ำผัดผงกะหรี่อ่ะมันก็เข้า
ครับ อ๋อมันจะทำเข้าเนื้อใช่ไหม
มันก็เข้าเข้าไปมันมันเข้าเนื้ออ่ะใช่ใช่
อ่า ได้เลยน่ารับประทานมากครับอ่ะกุ้งต่อ
ค่ะ ต่อไปเป็นกุ้งตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นกุ้งก้ามกรามผัดกระเทียมพริกขี้หนูสด
อืม
ก็คือจริงๆแล้วมันก็คือเหมือนเราทานกุ้งผัดกระเทียมอะค่ะแต่มันก็ไม่ไม่รสจัดพอมาแถวนี้มันก็ต้องมีใส่พริกใส่อะไรลงไปด้วย
ครับ ถัดจากทานอาหารแน่นๆไปแล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องปิดท้ายด้วยของหวานอยู่ดี
ได้เลย อย่างตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตแมคคาเดเมีย
ครับ
ก็รสจะแน่นๆมากแบบว่าก็จะข้างในรู้สึกจะผสมแบบเหมือนเอสเปรสโซ่ด้วย
อืม อ๋อโอเค
ส่วนตัวนี้ก็เป็นเอ่อเบอร์รี่ทาร์ต
ครับ
ก็แนวคาเฟ่ก็อยากจะทำเค้กที่หน้าตาแบบสวยงามบ้าง <laughs> ก็เบอร์รี่ทาร์ตก็เลยทำขึ้นมาก็ใช้ผลไม้สด
อาเนาะ ครับผม
on top
แล้วก็มาอันนี้บ้างดีกว่า
ตัวนี้คือไฮไลท์ ตัวนี้เกิดจากการที่ว่าชอบทานโรตี ก็เลยให้เชฟทำให้ทานปรากฏว่าอร่อยมากก็เลยทำขาย
ครับ อ๋อแล้วเครื่องดื่มบ้างล่ะครับสำหรับที่นี่มีเครื่องดื่มอะไรบ้างครับพี่บัว
<laughs> ค่ะ อย่างตัวแรกจะเป็น เพสโต้มิลเชค
อีกหนึ่งเมนูครับพี่บัว
ส่วนอีกหนึ่งเมนูก็จะเป็นพอดีเผื่อสาวๆที่รักเป็นสาย healthy อะค่ะ พี่ก็เริ่มมีเอ่อเป็น
อืม
fruit cold press
ยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่บัวมากๆที่เปิดร้านนะครับต้อนรับรายการของเราแล้วก็มีอาหารโอ้โฮน่ารับประทานเยอะแยะมากมายเลยต้องขอขอบคุณพี่บัวมากเลยนะครับ
ยินดีค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนล่ะครับพี่บัวถ้าอยากจะมาที่นี่
อืม ค่ะ
อยากจะดูรายละเอียดติดต่อจองโต๊ะได้ทางไหนบ้างครับ
โอเค ที่ร้านเรามี ไลน์ Official นะคะ at Cave Beach Club นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Boho ก็เป็น
อืม
at Glass House Boho นะคะ เป็น ไลน์ Official ทั้งคู่เลย
ครับอายังไงตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับพี่บัว
ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ามีอะไรดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
สานต่อปณิธานแห่งการให้อย่างต่อเนื่องสู่ปีที่ ยี่สิบสี่ กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผสานความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเครือข่ายพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวรักโลกจำนวน สองแสน ผืน พร้อมออกเดินทางสร้างรอยยิ้มและไออุ่น สู่พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยหนาว พื้นที่ สิบห้า จังหวัด ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อตอกย้ำแนวคิดมากกว่าความอบอุ่น คือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนค่ะ
ปีนี้ทางกระทรวงมหาดไทยได้ ร่วมกับทางไทยเบเวอเรจนะครับกำหนด พื้นที่ไว้ สิบห้า จังหวัดนะครับก็อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือนะครับ จะนำผ้าห่มเนี่ยไปมอบให้ผมเองในนามของพี่น้องประชาชนทั้ง สิบห้า จังหวัด แล้วก็ พี่น้องชาวมหาดไทยนะครับก็กราบขอบพระคุณ ทางไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนที่ท่านเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ช่วย ทำให้การทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพวกเราชาวมหาดไทยเนี่ยนะครับ สามารถทำงานได้ผลดีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นพันธมิตรเป็น partnership ที่ดีคู่กันมาเนี่ยยี่สิบสี่ ปีแล้วแล้วก็หวังว่าโครงการ มอบความอบอุ่นนะครับของไทยเบฟต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะยังคงอยู่แล้วก็ ทำให้เราได้ช่วยกัน อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญนะครับกับโครงการนะครับ
โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวมาแล้วจำนวน สี่ล้านแปดแสนผืน พร้อมลงพื้นที่ช่วยเหลือชุมชน และสนับสนุนด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และการพัฒนาด้านการศึกษา กีฬา และสาธารณสุข อีกทั้งยังก่อให้เกิดพลังการมีส่วนร่วมจากพันธมิตร และรณรงค์ให้ความรู้คัดแยกขยะในชุมชนทั่วประเทศ เพื่อปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนลงมือทำ และนำขวดพลาสติกเพชรมาผ่านกระบวนการรีไซเคิล ถักทอกลายเป็นผ้าห่มผืนเขียวรักโลกที่ให้ความอบอุ่นค่ะ
หลังจากทานอาหารขนมเครื่องดื่มรองท้องกันไปแล้วนะครับช่วงหน้าเราไปหาอะไรทานกันต่อดีกว่าจะเป็นอะไรนะครับเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
คุณผู้ชมครับช่วงที่สองเช่นเคยนะครับเราพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารกันซึ่งวันนี้นี่โอ้โหทำผมมายังไงก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าเป็นร้านอาหารที่ติดทะเลเลยวิวดีมากนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊จุกซีฟู้ดสาขาสามนะครับอยู่กับลุงนันนะครับลุงนันสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
โอ้โห ลุงนันทำไมลมดีขนาดนี้ครับเนี่ยที่นี่
ก็เนี่ยแบบเนี้ย
ครับ
ทุกวันเลย
ติดทะเลเลยทานอาหารไปได้วิวทะเลเนาะลุงนันเนาะอ่ะไงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูแล้วกันว่า
ครับ ครับ ครับ
ร้านเจ๊จุกซีฟู้ดเนี่ยครับมีอะไรเด็ดๆมาบ้างงั้นเดี๋ยวให้ลุงนั้นเริ่มเริ่มเลยแล้วกันครับเมนูแรกเมนูอะไรครับ
ครับ ครับ อ่า ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
ครับ
นะครับ เราใช้ปลาเก๋าปลาเป็น ปลานึ่งเนี่ยทำไมเป็นปลาเป็นนะกินไม่ได้ไม่อร่อยหรอกครับ
อ่า ไปปลาเมนูที่สองบ้างนี่เลยลุงนัน
ใช่ครับปลากระพงน้ำปลาทุกคนมาต้องสั่ง
ทุกคนมาต้องสั่ง
ครับ
นี่ก็อีกหนึ่งเมนู recommend นะครับคุณผู้ชมครับที่ใครมาที่ร้านนี้ต้องสั่งกันนะครับอ่ะต่อไปเมนูไหนต่อดีครับลุงนัน
ครับ ครับ ไข่เจียว
ไข่เจียวอันนี้ไข่เจียวอะไรครับ
ไข่เจียวปูครับ
ไข่เจียวปู
บางคนก็จะเรียกว่า ไข่เจียวเค้กทำเป็นแบบเหมือนเค้กอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เหมือนเค้กเลย
ครับ
ครับผมทำไม
นี่เป็นเอกลักษณ์ของเราเราเลย
อ๋อ
โดยเจ๊จุกเป็นคนคิดค้นขึ้นมา
เจ๊จุกเป็นคนคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมา
ครับ
โอ้โหอ่ะไข่อยู่ไหนผมเห็นแต่ปูเนี่ย
แล้วก็
<laughs> นี่คุณผู้ชมให้ดู
ผมบอกว่าเราขายคุณภาพอะเราขายคุณภาพ
โอ้โหปูมาแล้วปูต่อ
ครับ
อันนี้คือปูนึ่ง
ปูนึ่ง
ใช้เป็นปูพันธุ์อะไรนะครับลุงนัน
ปูม้า
ใช้ปูม้า
ปูม้าอย่างเดียว
เป็นเชียงปูก้อนอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่
โอ้อ่ะเมนูนี้บ้างครับลุงนันครับ
ยำสามไข่ครับ
ฟัง
ยำสามไข่จะมีไข่ปูไข่แมงดาแล้วไข่ปลาเรียวเซียว
ครับ อืม
ออกรสแบบยำนะออกเปรี้ยวออกหวาน
อ่าเปรี้ยวหวานเผ็ดเนาะ
ครับ ครับ
ต่อมานี่เลยแล้วกันครับมี
อันนั้นกั้งพริกไทยดำ
กั้งพริกไทย
กั้งกั้งกระดานนะ
กั้งกระดานนะครับไม่เล็กนะ
ครับ <laughs>
เหลืออีกสามเมนูอส่วนกระทะร้อน
ครับแล้วเราก็เน้นหอยตัวใหญ่ๆเราไม่เอาตัวเล็กๆเราไม่ขาย
ใช่ เนี่ย หอยตัวละเท่าเท่าช้อนที่จะตักกินข้าวนะ
ขายอย่างเงี้ย
อ่ะเมนูข้างหน้านู้น
อันนี้คะน้าปลาเค็มครับ
ครับ
ปลาอันนี้เราใช้ของเราเองเลยเราทำใช้เนื้อปลาอินทรีเลยปลาอย่างอื่นเราก็ไม่ใช้
ครับ อ่านี่เป็นเนื้อปลาอินทรีเลย
เป็น ครับแล้วเราก็มามามาแช่มาอะไรทำเราเองตากเราเองทำของเราเองเลย
ครับผม
คุณภาพ
แล้วก็มาปิดที่เมนูสุดท้ายตรงนี้ นั่นก็คือ
เนื้อปลาอินทรีต้มระกำ รสชาติกลมกล่อมนะระกำนะ
ครับ
รสชาติกลมกล่อม
อืม อุ้ยแต่ว่าน้ำซุปเนี่ย
เอานะ
ได้กลิ่นของระเอ่อระกำที่เข้มข้นมาก
ครับ
โห อร่อยถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วอยากจะจองโต๊ะ ไปที่ไหนได้บ้างครับ
ก็มาที่เบอร์โทรศัพท์
ครับผม
อ่า ศูนย์สามแปดนะครับ
ครับ ครับ
สองสองสอง ศูนย์หกหก
ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับลุงนันมากๆเปิดบ้านเปิดร้านนะครับต้อนรับรายการของเรานะครับต้องขอขอบคุณนะครับลุงนันมากๆเลยนะครับ
ครับผม ครับ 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 ครับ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 
ขอบคุณมากครับ ไงตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวทานอาหารก่อนนะครับลุง
ครับเชิญเลยครับเชิญเชิญ
แล้วเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าไปดูห้องพักกันต่อจะเป็นที่ไหนเจอกันช่วงหน้าครับ
ครับ
The Diary ร่วมยินดีกับเรื่องสั้น Family Comes First ด้วยรักและผูกพัง ผลงานของคุณนฤทธิ์พงษ์รักวัฒนานนท์ที่คว้ารางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ซีไรต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเนื้อหาเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของคนไทยเชื้อสายจีนในมุมมองใหม่ ที่ผู้เขียนถ่ายทอดผ่านแนวการเล่าเรื่องที่หลากหลาย ทั้งแนวสมจริง แนวสัจจานิยมมหัศจรรย์ และอุปมานิทัศน์ ชวนให้ผู้อ่านตีความได้หลายนัยยะ โดยงานประกาศผลการตัดสินได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ
ผมคิดว่ารางวัลซีไรต์ก็เป็นเรื่อง ที่มีความสำคัญมากนะครับ มิฉะนั้นคงจะไม่ต่อเนื่องมาถึง สี่สิบห้า ปีแล้ว เพราะมิติของความเป็นมนุษย์นั้นผมคิดว่า ไม่ใช่เรื่องวัตถุอย่างเดียวนะครับ มันต้องเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรม ศิลปะสิ่งที่ดีใจอีกอย่างคือเปิดมิติไปสู่อาเซียนด้วย นะครับ เพราะว่าคำว่าวรรณกรรมศิลปะนั้นไม่มี การประสานร่วมกันนะครับ มีความรู้สึกแชร์ร่วมกันเนี่ย ไอ้สิ่งต่างๆนี้เป็นของมีค่า แล้วเป็นสัญลักษณ์การแสดงความเป็นมนุษยชาติ ดีใจที่สุดมี เยาวชนเข้ามาร่วมด้วยวันนี้นะครับ แกก็คงจะสนใจในเรื่องขีดเขียนนะแกเริ่มมีความหวัง นะครับ มองเห็นความสำเร็จแต่ซีกด้านที่แกกำลังสนใจอยู่เนี่ย นะครับ ใครทุกคนเนี่ยถ้ามีความพยายาม นะครับ โอกาสก็จะให้ให้ให้เกิดได้ทุกเมื่อเลยนะครับ
บริษัทไทยเบฟ ก็ได้ให้การสนับสนุนกับกิจกรรมสร้างสรรค์ของรางวัลซีไรต์นี้มาโดยตลอด น่าดีใจที่ได้เห็นว่ามีเยาวชนจากสถาบันการศึกษาต่างๆเข้ามาร่วมเป็นอันมากครับงานในลักษณะนี้เป็นงานที่เรายินดีสนับสนุนเพราะว่าเป็นงานสร้างสรรค์ครับผมคิดว่าหนังสือด้วยรักและผุพังนี่เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากนะครับสะท้อนให้เห็นเรื่องของความผุกร่อนของสถาบันครอบครัว ในปัจจุบัน นะครับถึงแม้ว่าจะยังมีความรักกันโดยบนพื้นฐานของ ครอบครัวก็ดีวัฒนธรรมก็ดีแต่ก็เริ่มมีความผุพังนะครับเราจะรักษาไว้ยังไงเราจะรักษาความสมดุลระหว่างวัฒนธรรมกับชีวิตความเป็นอยู่ของบุคคลอย่างไรครับ มีประโยชน์แน่ครับเชียร์ให้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับครับ
ทานอาหารอิ่มเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมถึงเวลาหาที่นอนกันบ้างช่วงหน้านะครับผมมีที่พักบรรยากาศดีๆรอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นที่ไหนเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับกับรายการ The Diary นะครับช่วงนี้เช่นเคยเราพาคุณผู้ชมนะครับไปดูที่พักบรรยากาศสวยๆกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Navana Nature Escape นะครับนัดคุณนุไว้นะครับเดี๋ยวไปคุยกับเขากันนะครับอยู่ตรงนี้แล้วคุณนุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนุ
ครับผม ครับผม
มีคำว่า Nature อยู่แปลว่าต้องเกี่ยวอะไรกับธรรมชาติแน่ๆเลยคุณนุ
ครับผมก็คือโรงแรมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ
อ่า
ครับผมในต้นไม้สีเขียว
ครับ
ครับผม
มีความร่มรื่นอยู่เยอะมากเลยนะใช่ไหมพี่นุ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นคอนเซปต์ของโรงแรมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมก็คือเน้นให้ลูกค้าเข้ามาพักที่นี่ได้สัมผัสกับธรรมชาติใกล้ชิดกับธรรมชาติให้ได้มากที่สุดครับ
อืม ยังไงเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูกันนะครับแล้วก็รวมถึงห้องพักด้วยที่วันนี้เนี่ยพี่นุจะพาเราไปงั้นเดี๋ยวตามพี่นุไปครับไปครับคุณผู้ชม
ครับอันนี้เป็น room type แรกนะครับเป็นห้อง Deluxe Pool Access Sea View ครับผม
ครับผม
ครับห้องนี้ความโดดเด่นของห้องอ่าห้องนี้นะครับผมก็จะมีสระว่ายน้ำตรงระเบียงครับผม
อ่า พี่คนหน้าของเรา
ลูกค้าก็จะได้ ครับผม
ภาพไปคนนั้นคือข้างหลังม่านนี่
เป็นอ่างอาบน้ำครับผม
นึกว่าห้องเล็กๆนะครับเป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับนี่มีอ่างอาบน้ำตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้จริงๆก็คือสามารถเป็นโซนทั้งทานอาหารแล้วก็
ใช่
ทำงานก็ได้เนาะพี่นุเนาะ
ใช่ได้ใช่ครับผม
นี่เป็นแค่ห้องแรกเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับอลังการขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันงั้นเดี๋ยวไปห้องถัดไปกันครับ Facility ของที่นาวาน่ามีอะไรบ้างครับ
เอ่อเรามีสระว่ายน้ำครับผมเราจะแยกเป็นสระว่ายน้ำอันนี้จะเป็นตัว
อือฮึ
main pool เลยแล้วก็อันนี้สำหรับเด็กครับผม
เมน ครับ อ๋อสระเด็กอยู่ตรงนี้
ใช่ครับผมแล้วก็มีห้องฟิตเนสครับ
ครับ
ห้อง steam
อ่า
อ่าจะตรงข้ามห้องฟิตเนสเลยครับผมแล้วก็จะมีห้องฟังก์ชันที่สามารถนั่งเล่น
อ๋อ ครับ
ครับผมแล้วก็มีอ่ากาแฟให้บริการฟรีครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมส่วนอีกห้องหนึงก็เป็นห้องอ่า
ดี
wine bar ครับผม
เข้ามาห้องถัดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมห้องนี้ชื่อว่าห้องอะไรครับ
Super Deluxe Sea View ครับผม
Super Deluxe Sea View นะครับก็แปลว่าเราจะได้วิวของอ่าทะเล
ครับ ครับ
อยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับและที่แตกต่างไปกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับคือที่นี่ระเบียงใหญ่มาก
ครับผม
เตียงนอนนี่ไซส์เท่าไหร่ครับพี่นุ
เตียงนอนหกฟุตครับผม
อืมหกฟุตอุ้ยนี่นี่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคุณผู้ชมจะได้วิวของทะเลนะครับตื่นเช้ามาได้วิวทะเลเลย
ครับ ความพิเศษของห้องนี้นะครับผมก็คือห้องน้ำเราจะแยกเป็นสไตล์ his and her นะครับผม
อืม
อันนี้ก็คือสามารถใช้สอยได้สะดวกสบายเลย
ครับ
สำหรับที่มาเป็นคู่หรือว่าจะมาพักผ่อนเป็นแฟนแบบแฟนนะครับผม
ครับผม
ครับผม
ข้างหลังนี้นะครับ shower นะครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำ
ครับผม
อยู่ข้างนอกเลยมาคุณผู้ชม โอ้อะใครอยากจะได้บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับได้นอนแช่น้ำอุ่นๆแล้วก็มองดูพระอาทิตย์ตกอะไรแบบนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับให้มาที่ห้องนี้กันเนาะพี่นุเนาะไปเหลืออีกห้องหนึ่งนะครับที่พี่นุอยากจะพาเราไป
ครับผม ครับ ครับ
คือห้องอะไรครับพี่นุ
เป็น Grand Beach อ่าเป็นห้อง beachfront pool villa ครับผม
Beachfront Pool Villa อ๋อเป็น Pool Villa เลย
ใช่ครับผมอันนี้จะได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ได้สระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยครับ
ห้องสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Beachfront Pool Villa
ห้องนี้นะครับขนาดห้องจะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับผมที่แยกห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำเป็นสัดส่วน
ครับ
ครับผมห้องน้ำกว้างเลยครับผมห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์ H and Her เหมือนเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ได้อ่างอาบน้ำ
ครับ อ่าแบ่งซิงค์แบ่งซิงค์
ครับผม แล้วก็แบ่ง ครับ
นี่นะครับมาในโซนห้องนอนนะครับคุณผู้ชมก็มีที่กว้างมากๆเลยพี่นุเนาะอ่ะเตียงเป็นขนาดเท่าไหร่บ้างครับพี่
ครับ เตียงขนาดหกฟุตเหมือนเดิมครับผม
อ่า
ครับที่นอนนุ่มมีโซฟา
ครับมีโซฟา
ให้อีกครับ
เจ๋งมากนะครับและอย่างที่บอกว่าห้องนี้นะครับเป็นห้องพูลวิลล่าเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำส่วนตัวของที่นี่กัน
ครับ
ตรงข้างนอกนี้ครับไป
แล้วก็
บรรยากาศร่มรื่นมากครับคุณผู้ชมครับยังไงใครที่อยากจะหาห้องพักนะครับที่มีบรรยากาศดีๆความเป็นส่วนตัวนะครับแนะนำเลยว่าห้องนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีพอสมควรเลย
ครับผม
เนาะอ่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าอยากจะมาพักที่นี่พี่นุ
ครับ
Navana Nature Escape
ครับ
มีช่องทางการติดต่อติดตามเดินทางยังไงบ้างครับพี่
ครับผมช่องทางในการจองก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของทางโรงแรมจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท นาวาน่า ขีดกลาง รีสอร์ท ดอท คอม ครับผม
ครับ
เรามีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สมัคร member นะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับผมแต่ถือว่าจะเป็นช่วงช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น ไลน์ Official ครับผม
ครับ
ไลน์ แอด นาวาน่าพัทยาครับ
ครับผม
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่มี plan อยากจะมาพักผ่อนนะครับที่พัทยานะครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่นุมากๆที่เหมือนเปิดบ้านต้อนรับเรานะครับขอบคุณมากครับพี่นุครับ
ยินดีเลยครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมี่ด้วยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยต้องติดตามกันแต่ว่าวันนี้นะครับทั้งบอมและก็พี่นุ
ครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้